นี่นี่ทุกคนลำไยทอดกรอบฮ่าเขาบอกว่าอีกหนึ่งความแปลกใหม่ เอาใจคนรักสุขภาพกับผลไม้ทอดกรอบ ซึ่งทอดด้วยระบบสุญญากาศ vacuumfry เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งของทานเล่นโดยไม่ต้องกังวลเรื่องหุ่นเลย โอ้โห แต่ว่า vacuumfry มันคือ freeze dry หรือเปล่า อันเดียวกันไหมผมไม่รู้อ่ะซึ่งอันนี้เขาบอกไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่มีน้ำตาล ไม่ใส่สารปรุงแต่งใดๆนะ เป็น all natural ส่วนประกอบจะเป็นลำไย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์น้ำมันรำข้าว สามเปอร์เซ็นต์ผลิตโดยคำทาราฟู้ดอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ก็เป็นยังไงลำไยทอดกรอบด้วยระบบสุญญากาศเออนี่ข้างใน ไหนลำไยทอดกรอบ มันก็เป็นแบบลำไยแห้งๆอะเนอะนี่หน้าตาลำไยแบบแห้งๆอ่ะลองกินนะครับ อืมเหมือนผักทอดกรอบ เออใครเคยกินผักทอดกรอบก็ feel นั้น แต่ว่าไม่แข็งนะ อันนี้กรอบ กรอบร่วนเลย อร่อยดี ความดีงามคือรสชาติมันเข้มในตัวของมันอยู่แล้วนะ แล้วก็เคี้ยวกรุบเคี้ยวกรุบหาย ก็ถือว่าเป็นการแปรรูปรูปแบบใหม่ อืม ก็ของวรรณลีนะครับ เอาลำไยมาทอดด้วยระบบสุญญากาศ อร่อยดี